ที่คอย
ลำกกฐินเพิ่นนะจ้า
เฮ็ดนำละคำใน
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
สวง โอ้
ค่ะขออนุญาตนะคะค่ะ อันมื้อนี้มื้อห่อข้าวต้มเนาะ
โอ้ย
อันต้มบ่ทันสุกดอกเนาะบางส่ง
นอ
ค่ะ
มาแม่ดีชีวิตยอกย้อนมาก่อนแต่ง
อันนี้ อันกฐินเพิ่นนะคะมื้อนี้ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นห่อข้าวต้มเพิ่นน่ะข้าวต้มโอ้ยเพิ่นนะพี่น้องมื้อนี้ห่อข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ
ด้วยความ หลงจริง แต่ท่องเที่ยวหา
พี่น้องมาหลายหลายนะคะเนาะ อันนี้บ้านหยังคะเนี่ย
เจ้า
บ้านน้องอ้อยพะนะ
หาบางเทื่อมีคนยองลำดีก็ได้อยู่
อำเภอหยังค่ะ อำเภอลำห้วยหลัว
บางเทื่อคนเขาดู
จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ ค่ะ
ว่าจังสั่นว่าจังสีมันดี
จ้าบ้านน้องอ้อยนะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังห่อข้าวต้มกันพี่น้องนะคะ
ให้นายเจ้าของ รวยอยู่ดอก
มาลำก็ได้มาลำให้เพิ่นนะคะเนาะรู้สึกว่าดีใจหลายค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ อันห่อข้าวต้มต้องมาห่องามแท้เนาะเนาะ
เรียกพี่ดาวเมือง
ห่อข้าวต้มคืองามแท้
มอง
ค่ะขอบคุณค่ะบางแน่ข้าวต้มนะคะ
มาแต่ไสเนาะนี่
อันมาตลอดเอ็ดค่ะผู้เบาอยู่นะคะเนี่ยนี่ค่ะข้าวต้มค่ะข้าวต้มมัดนะคะ ห่องามงามพี่น้องมื้อนี้
คือมาไล่ของไม้
งามบัวบาทมื้อนี้โอ้ยเป็นสิได้บุญหลายเนาะ
ไปไว้
ค่ะห่องามค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
มีผู้สนใจดอกชีวิตนักร้อง
เนี่ยค่ะห่อมื้อนี้เป็นมื้อห้อมห่อข้าวต้มกันนะคะบุญกฐินเพิ่นนะคะบ้านน้องอ้อยนะคะเนาะ เพิ่นกำลังห่อข้าวต้มกันนะคะเด้อนะคะเนาะ
บอกไว้เมื่อเช้า
พี่น้องมาหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นจะเป็นสิได้บุญหลายเจ้าภาพก็ได้พี่น้อง นะคะพี่น้องก็ห่อข้าวต้มหลายนะคะเนาะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ให้หมอลำถ่ายรูปให้เด้อค่ะเด้อ มาตอนละเอ็ดค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณแม่บางแน่ห่อข้าวต้มพุ่นน่ะจะมาห่องามแท้ <laughs> บางแน่ ตอนละเอ็ดค่ะ ร้อยเอ็ดค่ะ ทางนี้นะคะทางนี้แม่บ้านเพิ่นกำลังจัดกับข้าวนะคะไปให้พี่น้องรับประทานอาหารนะคะ แม่ครัวเฮานะคะเนาะ ทางนี้แม่ครัวเฮากำลังจัดกับข้าวกับน้ำไปให้พี่น้องเฮารับประทานอาหารค่ะมื้อนี้แม่ครัวเฮานะคะกำลังตักกับข้าวกับน้ำนะคะเนาะ
ลามามาที่พาขอยอมือนอกพาจอมทำมาลำค่ะ คุณของข้าสัมมา เทศนาบอกไว้ บ่ มีใด ล่วงเกิน